สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tech Space Channel กับผม IC Space พื้นที่ที่จะพาคุณท่องไปในจักรวาลเทคโนโลยี อัปเดตเรื่องราวน่ารู้ และย่อยเรื่องเทคยากๆ ให้เป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย หลังจากที่เราดำดิ่งในโลกของซอฟต์แวร์และ AI กันมา 2 ตอนเต็มๆ วันนี้ผมจะพาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศ มาสู่โลกของฮาร์ดแวร์และเทคโนโลยีเชิงประสบการณ์ ที่ต้องบอกว่า ว้าว ที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาเลยครับ คุณผู้ฟังคงเคยได้ยินคำว่า VR หรือ Metaverse กันมาบ้างใช่ไหมครับ แว่นตาใหญ่ ๆ ที่พาเราเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนจริง แต่เมื่อปีที่แล้ว Apple ได้เปิดตัวอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่เขย่าวงการ และพวกเขาเรียกเทคโนโลยีนี้ด้วยคำใหม่ว่า Spatial Computing หรือการประมวลผลเชิงพื้นที่ ผ่านอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Apple Vision Pro คำถามแรกเลยคือ แล้ว Spatial Computing มันต่างจาก VR ที่เราเคยรู้จักกันยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ VR แบบดั้งเดิมจะตัดขาดเราออกจากโลกจริงโดยสิ้นเชิง เราจะมองไม่เห็นสิ่งรอบตัวเลย แต่ Spatial Computing ที่ Apple นำเสนอ คือการผสานโลกดิจิทัลเข้ากับโลกจริงรอบตัวเราได้อย่างแนบเนียนครับ เราจะยังมองเห็นห้องของเรา โต๊ะทำงานของเรา แต่ขณะเดียวกันก็มีหน้าจอคอมพิวเตอร์ จอหนัง หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ลอยอยู่ตรงหน้าเราในอากาศ ราวกับว่ามันเป็นวัตถุชิ้นหนึ่งในห้องนั้นจริง ๆ และสิ่งที่ทำให้ Vision Pro แตกต่างและน่าทึ่งมากๆ ก็คือวิธีการควบคุมครับ เราไม่ต้องใช้ controller ถือไว้ในมืออีกต่อไป แต่ใช้อวัยวะที่เป็นธรรมชาติที่สุดของเรา นั่นคือดวงตาและนิ้วมือครับ อยากจะเปิดแอปไหน ก็แค่มองไปที่ไอคอนนั้น แล้วจีบนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เข้าหากันในอากาศเบาๆ เพื่อคลิก อยากจะเลื่อนหน้าต่าง ก็แค่จีบนิ้วค้างไว้แล้วลาก ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติแล้วรวดเร็วจนน่าตกใจเลยครับ แล้วเราจะใช้ประโยชน์อะไรจากเทคโนโลยีนี้ได้บ้าง นอกจากการดูหนังบนจอเสมือนจริง ที่ขยายได้ใหญ่เท่าโรงภาพยนตร์ หรือเล่นเกมที่สมจริงขึ้นแล้ว ในมุมของการทำงาน Vision Pro สามารถเปลี่ยนพื้นที่เล็กๆ ให้กลายเป็นห้องทำงานขนาดใหญ่ ที่มีหลายหน้าจอรายล้อมรอบตัวเราได้ หรือศัลยแพทย์ก็สามารถเปิดภาพ CT สแกนของคนไข้ให้ลอยอยู่ข้างๆเตียงผ่าตัดได้เลยทีเดียว แต่แน่นอนครับ ด้วยราคาเปิดตัวที่สูงลิ่วเป็นแสนบาททำให้คำถามสำคัญก็คือ ใครคือกลุ่มเป้าหมายของมัน ในช่วงแรกนี้ กลุ่มเป้าหมายหลักก็คือนักพัฒนา คนในสายงานโปรดักชันหรือองค์กรขนาดใหญ่ที่ต้องการนำไปใช้ในงานเฉพาะทาง มากกว่าจะเป็นผู้ใช้งานทั่วไปครับ การมาของ Vision Pro อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนโลกในวันนี้พรุ่งนี้ แต่มันคือการจุดประกาย และแสดงให้เราเห็นถึงวิสัยทัศน์ของ Apple ที่ว่าในอนาคตอีก 5 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้า หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือทีวีที่เป็นกายภาพอาจไม่จำเป็นอีกต่อไป เราจะสามารถพกพาพื้นที่การทำงาน และความบันเทิงทั้งหมดไปกับเราได้ทุกที่ ผ่านอุปกรณ์ที่สวมใส่อยู่บนใบหน้าของเรานี่เองครับ มันคืออีกก้าวสำคัญที่น่าจับตา ที่จะเปลี่ยนวิธีการที่เราโต้ตอบกับข้อมูล และโลกดิจิทัลไปตลอดกาลครับ ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกด subscribe หรือ follow ช่อง Tech Space Channel ของเราไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เทคโนโลยีดีๆ ที่เราจะนำมาย่อยให้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายในทุกๆตอน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันครั้งหน้ากับสาระดีๆ ใน Tech Space Channel กับผม IC Space สวัสดีครับ